สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้าง เชื่อว่าในหลาย ๆ อี พี ทุก ๆ อี พี ที่ผ่านมา พี่น้องทุกท่านได้รับพระพรผ่านพระคำหนึ่งข้อในพระคำคุ้นเคยนี้นะคะ และพระคำหนึ่งข้อในวันนี้จะเป็นข้อไหน เราไปพบกับพระคำข้อนั้นด้วยกันเลยค่ะ
จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก
ในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสองตอนนี้นะคะ บอกเราถึงสิ่งที่สวยงามมากๆ บอกว่าเหตุฉะนั้นในฐานะที่พระเจ้าทรงเลือกเราไว้ นั่นหมายความว่าเราเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์และเป็นผู้ที่ทรงรัก การเลือกไว้ของพระเจ้าในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราเคยเป็นหัวหน้าชั้นไหมคะ หรือว่าเราเคยถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าชั้น หรือว่าเราเลือกหัวหน้าชั้น ผู้ที่ถูกเลือกมาเป็นหัวหน้าชั้นนั้น เป็นยังไงคะ ก็จะต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้รับเอาไว้ แล้วก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ เราทั้งหลายเองก็เช่นกัน เราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก และเรามีความรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตของเรา ในการที่เราจะเป็นพวกที่มีใจบริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก และในพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะ ยังบอกต่อไปอีกด้วยค่ะว่า ให้เรานั้นสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจอ่อนสุภาพ ใจถ่อม และใจอดทนไว้นาน การสวมเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับการที่กำลังสวมใส่เสื้อผ้า เราทุกคนสวมใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะ หลายๆครั้งที่เราใส่ชุดที่สวยงาม แล้วก็มีคนที่ชมเราว่าอุ้ยใส่ชุดนี้แล้วดูดีจังเลยใส่ชุดนี้สวยจังเลย เราทุกคนชอบแหละที่ใครจะมาชมเราว่าเราใส่เสื้อผ้าแล้วเราดูดี เช่นกันค่ะ พระเจ้าทรงให้เราสวมใส่สิ่งเหล่านี้ เพื่อที่เราจะเป็นแสงสะท้อนของพระเจ้า ใช้พระสิริของพระองค์ แล้วก็เป็นความงดงามแก่ผู้ที่พบเห็น เพราะฉะนั้นเราจะต้องสวมใส่สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน และเราจะสวมสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะต้องสวมผ่านคำพูดของเรา เพราะว่าคำพูดของเรานะคะ สามารถที่จะสะท้อนได้ว่าเรานั้นสวมใส่สิ่งใดอยู่ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะพูดสิ่งใดออกไป ให้เราได้คิดไตร่ตรองให้ดีๆ ที่จะทำให้คนฟังนั้นรู้สึกดีต่อสิ่งที่เราพูดไป และเราจะต้องสวมใส่ผ่านการกระทำของเราด้วย ที่เรานั้นจะไม่เอาผลประโยชน์เพียงเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่นะคะเราจะให้การกระทำของเรานั้นประกอบไปด้วยความเมตตา ความอ่อนสุภาพ ความปราณี ความถ่อมใจ แล้วก็ความอดทนไว้นาน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในชีวิตของผู้อื่นด้วยเช่นกัน รวมทั้งเราจะสวมใส่ทุกสิ่งเหล่านี้ผ่านทัศนคติและท่าทีของเรา ทุกๆคนนะคะ ที่พบเจอเจอเราในชีวิต เขาจะต้องเห็นเราสวมใส่สิ่งเหล่านี้ผ่านคำพูด ผ่านการกระทำ ผ่านทัศนคติและท่าที ในชีวิตของเรา เพื่อที่เขาจะเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรานั่นเอง แต่หลายๆครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าในบางสถานการณ์หรือกับคนบางคน เราไม่สามารถที่จะมีใจเมตตา หรือว่ามีใจปราณี หรือมีความอ่อนสุภาพ มีความถ่อมใจ มีความอดทนได้ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราค่ะ เมื่อเราทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าจะทรงช่วยเราแน่นอน เพราะว่าสิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่พระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นเป็นผู้พวกที่บริสุทธิ์ เป็นพวกที่ทรงรัก ให้เรามาเป็นตัวแทนของพระเจ้าด้วยกันนะคะ เป็นผู้ที่ถูกเลือกของพระเจ้า ที่จะสะท้อนพระสิริของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ผ่านพระคำหนึ่งข้อ โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสองในวันนี้นะคะ
พี่น้องครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube และช่อง Facebook ของศูนย์ประกาศก้าวต่อไปครับ หากท่านใดได้รับพระพรพี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ